ฝรั่งอึ้งตาค้างเมื่อเห็นเพลงส่างบ่สมน้องฮักของคุณพี่จินตหรา พูนลาภร้อง featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมโอ้โห ตอนนี้เพลงนี้โด่งดังทั่วประเทศไทย ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงทั้งสองหมวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมตอนนี้หน้าช่องเนาะ ยอดวิวหน้าช่องอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าวิวนะครับผมเชื่อว่าหลังช่องก็น่าจะเกือบแตะล้านแล้วนะครับ และก็ยังติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง ในหมวดทั่วไปของ YouTube ประเทศไทยนะครับแล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงในหมวดเพลงนะครับ ตอนนี้ครองอันดับหนึ่ง ทุกทุกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าครองอันดับหนึ่งในโลกโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า มาบอกถึงเพลงเพลงนี้นะครับผมเพลงส่างบ่สมน้องฮักเนาะ เพลงเพลงนี้ก็แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับ แล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลงมงคลพร อ่าแล้วก็ โปรดิวเซอร์นะครับเป็นบอสโจแล้วก็คุณคมเพชรนะครับ Mix and Mastering นะครับ Happy Studio บางบัวทองนะครับผมบันทึกเสียงที่ Happy Studio บางบัวทอง อืมทำนอง โอ้โหทำนองคือไพเราะสุดยอดมาก ขอชื่นชมหลาย ๆ อย่างนะครับ องค์ประกอบองค์ร่วมของเพลงเพลงนี้คือถือว่าสมบูรณ์แบบลงโต บ่ว่าสิเป็นบทเพลงเนื้อเพลงนะครับ เนื้อเพลงคือเนื้อเพลงไพเราะมากนี่คือว่าเป็นลายเส้นของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์อยู่แล้ว ที่ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสบ่ว่าสิแต่งเพลงใดออกมากะ เป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนะครับ เป็นภาพจำของเพลงเพลงนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับ แล้วกลับมาบวกกับดนตรี ดนตรีที่แบบว่าจังหวะโจ๊ะโจ๊ะจังหวะมันๆหนาเต้นใส่ทั้งนั้นที่เป็นเพลงเสานะครับ เป็นเพลงเสาแต่ว่าม่วนอ่าเป็นเพลงเสาแต่ม่วน มาบวกกับอ่ะมาบวกกับเสียงของคุณคุณพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ ที่มีเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของอยู่แล้วเสียงออกแหบๆนิดนึงเนาะ แล้วก็มาบวกกับเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ มีแก้วเสียงที่ก้ก้องกังวานแล้วก็ออกแบบแหบๆนิดนึง เพราะฉะนั้นโทนเสียงของศิลปินทั้งสองท่านนะครับผมไปในทางเดียวกัน บางคนบอกว่าทำเป็นหลับตาฟังนึกว่าเป็นคนเดียวร้อง นึกว่าร้องแบบว่านึกว่าเป็นคนเดียวกันนั่นสิไหมครับอ่าพอมาเบิ่งอ๋อเออเป็นสองคนร้อง แต่น้ำเสียงคือกลมกลืน กินกันไม่ลงว่าสันเทาะเอิญว่ามวยถูกคูหรือว่าสิเอิญอีกเป็นเสียงเดียวกันอีกสิเอิญอีกคำหนึ่งวางสิพี่น้องครับว่า อ่าคู่หยุดโลก เนี่ยพี่จินตหรากับน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือคู่หยุดโลกในมื้อนี้ มาร้อง featuring กันแล้วเฮ็ดให้ทุกกระแสในเมืองไทยบ่ว่าสิเป็นข่าวสารบ้านเมืองต่างๆกะยังบ่สู้กระแสเพลงของ คุณพี่จินตหรากับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ เพลงเพลงนี้เนาะมียอดกดไลค์นะครับ กดไลค์กดถูกใจเพลงเนี่ยมากกว่า หกหมื่นห้าพัน ครั้งนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คอมเมนต์พี่น้องโอ้โห คอมเมนต์เกือบครึ่งแสนแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง และก็เป็นแฟนคลับของคุณพี่จินตหรานะครับมาเม่นชื่นชม แล้วก็มาเม่นให้กำลังใจศิลปินทั้งสองท่านนะครับผม โดยรวมแล้วนะครับ ทุกอย่างดีหมด ขอชื่นชมนิดนึง ขอชื่นชมนักแสดง เอ็ม วี ทั้งเบิร์ดเลยบอสิเป็นบอสโจ สิเป็นคู่หมอนอิง แล้วก็เป็นนางเอกออมแอมนะครับ แล้วก็มีน้องอุ๋งอิง แล้วก็มีพระเอกวัดศิวดล แสดงใน เอ็ม วี และสถานที่ที่ถ่ายเป็นสถานศาลแม่ฮันนี่ ศรีอีสาน คือพอมาเบิ่งแล้วเขารู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่มีมนต์ขลังครับ มีมนต์ขลัง แล้วก็มาบวกกับเสียงของศิลปินที่มีมนต์สะกดด้วย ให้แต่เพลงเพลงนี้คือ คือมันสุดอะสุดยอดเอามาบอกถึงอันนี้ก่อนเมื่อกี้เบาผ่านมาก นักแสดง เอ็ม วี โอ้โหตีบทแตกมาก คู่หมอนอิงนั่งไห้ตั้งแต่เริ่ม เอ็ม วี ครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าจบแบบจบแบบเชิดๆนะ อ่า จบแบบเชิดๆนะ เพราะว่าผู้บ่าวเพลินนะครับผู้บ่าวเก่าบอกเลยว่าจังไดพี่เป็นบอสโจนะครับก็ได้ควงคนใหม่มากที่ศาลแม่ฮันนี่ภาพกันมาไหว้และคู่หมอนอิงก็ยูหันเป็นคนขายพวงมาลัยอยู่ โอ้โห เอิ่นว่า ถ้าคันแม่นเขาเป็นนางเอก เอ็ม วี เนาะเป็นคู่หมอนอิงก็คงจะกระทบกระเทือนจิตใจนะครับ แต่ที่นี่ก็มีพระเอกวัดศิวดลกลับมาทวงแฟนขึ้นแฟนก็คือออมแอม อันนี้ซีวอลให้เป็นฉากๆนะ แฟนก็คือออมแอมทวงแฟนขึ้นแต่มันนี่บอสโจกับหันมาหาอ่าหมอนอิงมานี่หมอนอิงก็บ่เอายางเสิร์ชหนีเลยครับ นี่แหละครับผมนี่มันมีหักมุมหักยังตรงนี้พร้อม เออ นี่แหละสมกับซื้อเพลงว่าส่างบ่สมน้องฮักอ้ายคือเฮ็ดแบบนี้ บัดที่นี่พี่น้องครับ มีแต่คนว่าคิ้วบอสโจ คิ้วพระเอก เอ็ม วี แท้ว่าสั่น แต่เว้าก็เว้าเด้อ ใน เอ็ม วี เพลงนี้บอสโจรอนะรอนะ แล้วนางเอกก็สวยทั้งสองคนเลยบ่ว่าสิเป็นออมแอมกับหมอนอิงก็สวย แต่เห็นพระเอกวัดกับพ่อออกมาฉากหนึ่งอยู่ครับอ่า แล้วเว่าถึงท่าฟ้อนเนี่ยท่าฟ้อนท่าล่ำของอุ๋งอิงกับพี่จินตหราคือมันอ่อนช้อยมันเบิงแล้วมันงดงามแหมพี่น้องครับ นี่แหละถึงว่าองค์ร่วมองค์ประกอบของบ่ว่าสิเป็นบทเนื้อเพลง ดนตรี เอ็ม วี และก็นักร้อง คือสมบูรณ์แบบบ่มีที่ติ ไร้ที่ติ ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เพลงเพลงนี้ก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศ อ่ะแล้วก็มีฝรั่งนะครับผมชาวต่างชาติมาสันทเนาะอย่าว่าฝรั่งเขาชาวต่างชาติกับเขามา react reaction เพลงนี้ ผมไปเห็นฝรั่งสองคนนะครับ ถึงกับตาค้างเลยตะลึงเลย อ่ะผมสิแคปไปให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ้งเนาะ ฝรั่งช่องนี้ถึงกับตาค้างตะลึงเลย ผมก็ยังบ้านในเขาไปฟังนะครับ ว่าเพิ่นอ่า react ว่าจังไดแน่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ ฝรั่งช่องนี้คือ อึ้ง เฮ้ยสีหน้าบอกว่าคือคือคือตะลึง ตะลึง ตะลึงในแบบว่าทุกอย่างในเพลงนี้เลยบ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงของศิลปิน บทเพลง เอ็ม วี ทุกอย่าง smooth ลงตัว อืม แล้วขอชื่นชมอย่างหนึ่งนะครับ เพลงเพลงนี้ เพลงอ่าส่างบ่สมน้องฮักนี่ เพิ่นมีแบบว่าซับนะ เพิ่นมีซับภาษาอังกฤษนำนะพี่น้อง มีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ อ่ะผมผมจะเปิดให้เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ เพิ่นจะมีซับภาษาอังกฤษพร้อม นี่นะครับผม อ่านี่เนาะไม่ต้องกดตรงนี้มันบอกครับ เขามานี่ แล้วมันจะมีตัวซีซีนะครับ ที่เป็นซับนี่อยู่นี่เขาก็กดมานี่ แล้วพอพอเราพอเล่นมาซีอันนี้ขึ้นครับ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษจะขึ้นมาเดี๋ยวผมจะกดให้เบิ่งนะครับเด้อนี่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 เห็นบออยู่ข้างล่างนี่จะมีภาษาอังกฤษขึ้นตลอดเวลานะ เห็นบอพี่น้องเอาล้ำบันไดล้ำขนาดไหน อืมสุดยอดครับ เพราะว่าเพิ่นหูแล้ว หูว่าสิมีชาวต่างชาติมา reaction มาฟังเพลงนี้อยู่แล้ว แล้วเพลงเพลงเนี้ยจะโด่งดังออกคำออกไปต่างประเทศแน่นอน เพิ่นก็เลยมีเขียนซับตรงนี้ไว้นะครับผมนี่เห็นบอถือว่ารอบคอบมาก สุดยอดอีดีครับ เอ้าพี่น้องคนไหนที่กำลังฟังบ่าวโจ้ดีไซน์อยู่ คอมเมนต์เข้ามาแนวว่ามื้อนี้ ฟังเพลงนี้ไปกี่รอบแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ มีโทรศัพท์อยู่ห้าเครื่องเนาะมี iPad นำเปิดวนไปวนไปวนไป อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดเข้าลำโพง แต่อีกเครื่องที่เหลือก็คือปั่น ปั่นยอดวิวขึ้นอีกกับสิปั่นต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องชาวเฮานะครับผม เอฟ ซี พลังเงียบเฮากับยาฝ่าวหยุดเนาะซอยกันดันไปให้ถึงล้านวิวภายในคืนนี้นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ขอให้ทะลุ สองสาม ล้านวิวไปเลยนะครับแล้วก็ขอให้ติดหนึ่งในมาแรงสักสิบวันไปเลยครับเชื่อว่า เชื่อว่าเป็นไปได้เพราะว่าเพลงมันมีคุณภาพจริง ๆ แล้วก็สุดจริง ๆ เพลงเพลงนี้นะครับผมอ่ะมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กะขอออกมาเว่าถึงเรื่องนี้นะครับ ไปเห็นชาวต่างชาติที่เพิ่นได้นำอ่าเพลงเพลงนี้นะครับเพลงส่างบ่สมน้องฮักมา reaction เราเห็นไปเห็นขึ้นหน้าปกเพิ่นตาค้างจังซี่พี่น้องบ่าวโจก็ไปเห็นแล้วก็เออ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปฟังนะครับว่าเพิ่นบอกว่าจังไดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเข้าไปฟังแล้วผมจะฟังออกบ่เพราะว่าเพิ่นก็ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ โอเคครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวก็จะมาพบกันมาอีกคลิปหน้าอีกนะครับ จะมีอีกคลิปหนึ่งมาเว้าสู่ฟังจะมีเรื่องอีหยังเกี่ยวกับเพลงนี้ที่เซอร์ไพรส์มากๆอามาติดตามคลิปของบ่าวโจ้ดีไซน์ไว้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ